มาจ้า มาแต่งหน้ากัน <laughs> มันเบิด ไปธุระกันจ้าวันนี้ <laughs> มันเหลืออยู่2 บาท บ่มีเคล็ดลับอีหยังเด้อจ้า ใส่ไปเลย มันบีบบ่ออกแล้ว <laughs> มันบีบบ่ออกแล้ว ต้องปาดอย่างเดียว เบิด เห็นหน้าสดแล้วอย่าตื่นเด้อล่ะ <laughs> บ่มีอิหยังจ้า มีเท่านี้ล่ะ มีแต่แนวเบิดเบิด <laughs> อีหลีเลย อันนี้ก็เบิดแล้วเบิดอีกอยู่ เลอะ ตามธรรมดาก็แต่งส่ำนี้อีหลีจ้ะ เอาอีกหน่อย แต่งตัวเสร็จแล้วก็จะไปธุระนะคะ วันนี้ มันเบิด เสร็จแล้วจ้า สวยแล้วจ้า เสร็จแล้วก็จะไปธุระแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการชมคลิป แต่ส่ำนี้ก็งามแล้วสิเอาปานใดอีกแม่นบ่